สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับปัญหากรดไหลย้อนค่ะ มีคำถามกลับเข้ามาว่า หลายคนพูดว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยไม่ควรจะออกกำลังกาย ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะส่วนใหญ่ถ้าเป็นมาพักหนึ่งแล้วเราเรียกว่าระหว่างที่กำเริบ จะมีความรู้สึกว่าจะเหนื่อยจะเพลียจะไม่มีแรงซึ่งอาการดังกล่าวตรงนี้นะคะก็เป็นอาการที่เกิดจากส่วนใหญ่นะคะเกิดมาจากการที่ตับของเราเนี่ยถูกกระทบนะคะการขับของเสียภายในร่างกายมีปริมาณที่สูงทำให้ตับเนี่ยเขาเหนื่อยเขาเพลีย ดังนั้นค่ะการที่เขาจะมาสร้างพลังงานสำรองก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคุณจะต้องดูแลเรื่องของปัญหากรดไหลย้อนซะก่อนเมื่อคุณดูแลปัญหากรดไหลย้อนแล้วแล้วก็มาฟื้นฟูตับนะคะด้วยการทานอาหารที่จะช่วยบำรุงฟื้นฟูตับด้วยแล้วก็ช่วยให้สารอาหารกับร่างกายเช่นมีการทานสาหร่ายเกลียวทองมีการทานโปรไบโอติกมีการทานโบทานิก้าเพื่อที่จะไปช่วยฟื้นฟูเรื่องของระบบการย่อยตรงนี้ค่ะจะเป็นการฟื้นฟู เพราะปกติแล้วการที่เรามีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่นี่นะคะถ้าเราจะเน้นว่ากินแต่ยาโดยที่เราไม่ได้บำรุงเลี้ยงดูสุขภาพเลยมันก็จะกลายเป็นว่าไปจัดการกับโรคแต่ร่างกายก็ยังปล่อยผ่านดังนั้นค่ะวิธีการที่ถูกต้องก็คือต้องดูแลร่างกายของเราก่อนฟื้นฟูร่างกายของเราเพื่อที่จะให้มีความแข็งแรงแล้วก็สามารถต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้ในขณะเดียวกันการทานยาก็จะช่วยรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยตรงนั้นตรงนี้จะเป็นวิธีการที่ถูกต้องที่สุดบางคนเน้นแต่เพียงว่ามีปัญหากรดไหลย้อนมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยก็กินแต่ยารักษาโรคนั้นอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้บำรุงหรือฟื้นฟูเลยอาจจะทำให้การฟื้นตัวของร่างกายเป็นไปโดยไม่ง่ายนัก ดิฉันแนะนำนะคะว่าต้องทำไปพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็นการทานยาไม่ว่าจะเป็นการบำรุงเลี้ยงร่างกายการออกกำลังกายการนอนหลับพักผ่อนการผ่อนคลายร่างกายจิตใจ อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำไปพร้อมๆกันค่ะ มันไม่มียาอะไรที่วิเศษที่จะมาจัดการกับทุกๆอย่างที่คุณมีอาการหลายๆอย่างมาเวลานี้อย่างเช่นที่เรียกว่ากำลังกำเริบแล้วค่ะ บางคนจะบอกว่าทำไมจะต้องทานยาหลายๆอย่าง ก็เพราะว่าอาการมันมีเยอะไงคะมันมีอาการหลายๆอย่างแต่ยาบางอย่างค่ะกินเพียงแค่อย่างเดียวก็สามารถที่จะดูแลหลายๆอย่างได้หรืออาหารเสริมบางอย่างทานแค่อย่างเดียวก็สามารถจะดูแลอาการหลายๆอย่างได้แต่ก็ไม่ครอบคลุมทั้งหมดดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องดูว่าอาการที่คุณเป็นอยู่ตรงนั้นนะคะมันไปกระทบอวัยวะใดแล้วบ้าง ถ้ามันไปกระทบอวัยวะใดเราก็ไปดูแลอวัยวะนั้น ในขณะเดียวกันพยายามใช้เป็นอาหาร ในการที่จะบำบัดโรคภัยไข้เจ็บตรงนั้น ก็จะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด ดีที่สุดประหยัดที่สุดแล้วก็หายอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าสาระดีๆแบบนี้จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีก เพียงแค่คุณกดติดตามแล้วก็ถูกใจ ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนกระทั่งถึงช่วงสุดท้าย แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ